ใครถ่ายรูปพี่ผลไอพี่
พี่โดนพี่โดน ดูมีไร้สาระมากเลยคนที่เขาประสบความสำเร็จเขาจะเป็นแบบนี้นะครับคุณคิดจะทำอะไรก็ทำคิดอะไรไปไหนก็ไป สวัสดีครับผมดีเจฟินครับผมวันนี้ผมก็มารับรถคันใหม่ของพี่บอยนะครับบอยสติ๊กเกอร์ปากน้ำของเราเองฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามให้ด้วยนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่ารถพี่บอยคันใหม่เป็นแลมโบรุ่นอะไรนะครับแล้วเป็นสีอะไรเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนี่พี่โทนบางแคมาด้วยนะครับ R35 T Spec คันใหม่ของแกนะครับเราต้องทำการ swap ก่อนเข้างานนะครับ
ทำอะไรพี่
swap ไงก่อนเข้างานเขาว่าเราก็ต้อง swap ถ้าติดมาก็ไม่มีคลิปถ้าไม่ติดก็รอดแค่แหละ มือเบาครับมือเบา คุณได้ไปต่อว่าบ้านเอฟ แจ๋วเฉียบ เราก็เจอตัวพี่บอยนะครับอันนี้นะครับเจ้าภาพ
สวัสดีครับผมบอยสติ๊กเกอร์ปากหนาวมือบอก
อันนี้คือเจ้าภาพนะครับแต่ ไม่ใช่เจ้าภาพรถนะครับเจ้าภาพโต๊ะจีนที่มาลงวันนี้ที่ร้าน300กะลานะครับพี่บอยมารับรถ
ครับ
แลมโบนะครับ
ครับเฮ้ยใครถ่ายรูปพี่ผลไอพี่
คันใหม่ของแก พี่โดนพี่โดน ดูมีไร้สาระมากเลยคนที่เขาประสบความสำเร็จเขาจะเป็นแบบนี้นะครับคุณคิดจะทำอะไรก็ทำคิดอะไรไปไหนก็ไป ดูท่าพี่โทนโดนสวอป ตอนนี้งานเขาก็กำลังเตรียมการอยู่นะครับก็งานเลี้ยงเริ่มช่วง2 ทุ่มนะครับก็จะมีแขกยูทูบเบอร์เราซูเปอร์คาร์ทั้งหลายแหละของพี่บอยมานะครับได้ดูจะสภาพเจ้าของรถแลมโบคันใหม่นะครับ คือเดินไปไหนก็ไม่รู้พี่บอยไปนี่ก่อน
สวัสดีครับผม
ดีใจกับตัวเองไหมครับที่ได้รถแลมโบ
จริงๆแล้วก็ดีใจนะครับเพราะว่าเราจะเป็นหนี้ใหญ่ขึ้นนะครับผมเขาบอกว่าดีใจมาก
วันนี้คันนี้ราคา10เท่าไหร่ครับ
แต่ก่อนขับแค่10 ล้านตอนนี้ล่อไป20 ล้านเศร้าตัวครับผม
แลมโบฮูลาแกนพี่บอยครับ
ครับผม ก็บอกว่าเป็นแรงบันดาลใจ
อันนี้เพิ่งเปลี่ยน ล้อ
ล้อเพิ่งเราเปลี่ยน
รถ เพิ่งเปลี่ยนล้อร้านน้าแจ่มอ่ะ
ล้อเป็น ใช่ร้านแล้วแจ่มฮะรุ่นเป็นคือเขาบอกว่าเป็นสปอนเซอร์ให้แต่ว่าเราก็จ่ายตังค์นิดหน่อย
โดนไปเท่าไหร่ โอ้
180,000 180,000
โหก็ราคาดีราคาดีราคาดีก็วันนี้จะมีกิจกรรมมากมายในงานพี่บอยนะครับก็ตอนดึกก็จะมีผมเปิดเพลง
ราคาดีราคาดีครับ เดี๋ยวมาดูมีอะไรบ้าง เดี๋ยวถ่ายพวก
มีดิวเดอะตา
มียูทูบเบอร์หลายคนเลย
ยูทูบเบอร์ไม่ตูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์นี่คนนี้ก็อีกคนนะฮะ
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์
พี่โทนบางแคนะ
อันนี้พี่โทนบางแคนี่ใครก็รู้จักครับ
สวัสดีครับบางแคนะฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เขาคือพี่โทนบางแคแคร์แค่บางคนนะ
คนดัง นี่เรื่องพระเครื่องให้พี่โทนเลยครับ
ครับพี่ครับขอบคุณครับ
แล้วเรื่องหลีเรื่องหลี
ไม่ได้ไม่ได้คนธรรมะธรรมโมเรื่องหลีไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เรื่องหลีไม่ได้
ธรรมะธรรมโม เราสายธรรมะ
วันนี้พี่โทนมาทำอะไรพี่
เอารถมาให้จะเอาไปรับสาย
ให้ผมตกลงให้ผมขับกลับจริงๆนะ
จริงๆ
พี่ไม่ห่วงรถเลยเหรอ
สไลด์ไปดิ
อะไรไม่ได้
สไลด์ก็ได้แต่ผมไปเจอมาแล้วนะ
อะไร เจอแล้วนะ
เจอมาโดนสะเก็ดมาแล้วนะ
มันต้องโดนอยู่แล้วขับไปเชียงใหม่วันแรกขับไปเชียงใหม่เลย
ใช่เห็นอยู่
เชียงราย
เชียงราย
เชียงใหม่เชียง ก็โอเค
พี่บอยนี่เคยไปดู
มันนิดเดียวนิดเดียวรูเดียว
พี่โทน
จะเหนือก็ได้อะเหนือกันแล้วกันเอาเหนือ
รูเดียวรูเดียว
กันเอาเหนือกันอ่ะโอเค
รูเดียว
โอเคครับผมเดี๋ยวตอนดึกๆ
ครับ
แล้ววันนี้พี่โตมาทำอะไรบอกก่อนเดี๋ยวยังไม่ได้บอกเลย
ดูกิจกรรมความสนุกกันนะครับ เดี๋ยวตอนนี้
ก็มา เนี่ย
ให้พี่ๆเขา
ก็มา
ไปเซตงานกันก่อนนะครับ
สวัสดีครับผมบอล
อะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่านี่หลายช่องมากนะครับ ดูท่าทางจะวุ่นวาย ผมก็เจอน้องชายมาแล้วนะครับ ไม่ได้เจอกันนานนี่ ใครยังไม่รู้นะครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องชินนะครับ เจ้าของแบรนด์ Sharp Denim นะครับเป็นน้องชายผมตั้งแต่เด็กๆเลย
ครับผม ครับ
ก็ฝากแบรนด์ Sharp Denim ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นเพจด้านล่างของน้องไว้แล้วอีกหน่อยจะทำช่องแล้วใช่ไหม
ครับผม ครับผมอีกสักพักหนึ่งครับพี่เดี๋ยวรอทุกอย่างลงตัวก่อน
อีกสักพักหนึ่ง แบรนด์นี้กำลังดังมากเลยครับ ใครไม่ใส่นี่ถือว่าเชยมาก Sharp Denim นะครับ
ครับผม
ติดตามได้ที่เพจ Sharp Denim อย่างเดียวตอนนี้
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับมี Facebook กับ Instagram 2อย่างครับ
โอเค เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ด้านล่างนะครับผม
ได้ครับ
ก็อันนี้มาร่วมยินดีกับพี่บอย
ใช่ครับ
อนาคตเราสองคนต้องมี
ใช่ครับพี่
แล้วนะ
ครับผม
ไม่มีก็เหงานะ
มาแน่ครับพี่
มาแน่ต้องแต่ไม่รู้ปีไหนนะแต่มาแน่
ครับผม
เดี๋ยวเราไปข้างในกันต่อเลยครับผม
ได้ครับ ได้ครับ ครับ
งานก็ได้เริ่มแล้วนะครับผม วันนี้บรรยากาศในงานก็เริ่มมีคนทยอยมาแล้วนะครับผม วันนี้เรายูทูบเบอร์เราเพื่อนพี่บอยนะครับ เราแก๊งซูเปอร์คาร์ทุกๆคนนะครับ ได้มาอยู่ที่งานหมดแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศในงานนะว่า มีใครมาแล้วบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ว่าเขายินดีกับพี่บอยกันยังไงบ้างนะครับผมไป ครับผม นี่เราอยู่ยูทูบเบอร์ติด Top Award 2565เลยนะครับผม แจ็คแป๊บโฮ ไอ้สามมึงดูโรงงานไปปะเนี่ย ต้องให้เขาจริงๆนะครับคนนี้ ให้คุยครับผม
สวัสดีครับพี่สวัสดี
เป็นไงบ้างยินดีกับพี่บอยวันนี้
อะไรฮะ
ยินดีกับพี่บอยวันนี้เป็นไงบ้าง
ยินดีครับผมต้องบอกกันเลยว่าพี่บอยแม่งโคตรเก่งเลยเดี๋ยวผมตามไปไว้พี่บอยโอเค
ตามอะไรไปเราตามซื้ออะไรไปเวฟ
ใช่เว็บร้อยเอาเว็บร้อยไปก่อน
ร้อยต้องเข้า ก็เดี๋ยววันนี้สนุกกับยาวๆเดี๋ยวมีปล่อยเพลงให้แจ็คเต้นด้วย
โอเคสุดยอด
สุดยอด
รอดูเหรอรอดู
ต้องรอดู เอาคนต่อไปเลยครับผม พี่จุ๊บจิ๊บเชิญยิ้มครับผม
เอ้ ยโย่โย่
ไม่ใช่ ไม่หมอสุนินพี่
อ๋อไม่ใช่ฮะ
วันนี้เป็นไงยินดีกับพี่บอยเป็นไงบ้างพี่
โอ้โหตื่นเต้นมากเลยวันนี้เขาบอกว่าเขามายึด300กาลาด เราก็บอกว่า
เขาไล่รถที่ศูนย์300ออกหมดเลย
ใช่ครับ300กาลาดเครียดเลยย้ายรถ70กว่าคัน
ไปอยู่บางบอน3หมดเลยจอดในปั๊ม
โอ้จอดในสอนอด้วย
วันนี้เดี๋ยวสนุกกันยาวๆพี่
ยาวๆเดี๋ยวผมรอเต้นกับคุณอยู่
ยินดี ไปพี่
อะไร
เอ้ย
อะไรไส้ย้ายเลย
ไซโยก
อ๋อ
นี่ครับสี่คิงประธานสาย เงียนเว้ย
โฟคิงโฟคิงเลย
โอเค
โฟคิงนะเว้ย
เงียนเว้ย
เอาเย็นเว้ย
เสื้อจะแตกอะไร
แน่แน่นไปหมดเลยแน่นไปหมด
ไอ้เจ้าภาพ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หล่อแล้วเมื่อกี้ตอนเย็นก็เป็นคนจัดโต๊ะจีนอยู่นะครับตอนนี้เป็นคนเจ้าของรถแล้ว
ครับพี่ เดี๋ยว
เราจะเปิดผ้าคลุมตอนกี่โมง
ก็จะประมาณ สองทุ่มครึ่ง พี่
โอเคเดี๋ยวรอดู
รอเพื่อนมาให้ครบหมดนี้ก่อน
ครับผมไปรับแขกครับพี่หมดหน้าที่พี่แล้ว นี่เราก็อยู่กับพี่แชมป์ดีคานะครับผมพี่โอม300นะครับผมแล้วก็เบนซ์
จำซะ ใช่ครับ ครับ ร้อยครับอาบาเช่ครับผมเอาชื่อกูถูกเป๊ะเลยเหรอ
ครับผมถูกต้องแล้วครับ ถูกไปเลย
แล้วให้มาเล่นกันสองคนเนี่ย
ใช่เล่นสองคน
แล้วก็ไม่มีของอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
วันนี้เราอยู่ที่
ครับ
300กะลานะครับผมเป็นที่จัดสถานที่นะพี่แชมป์น่ารักมากนะครับ
แชมป์ไม่ให้แชมป์
แชมป์
แชมป์
ครับ
หลายแก้วแล้วไง
อ๋อ
ก็เป็นคนที่พี่แชมป์เป็นคนน่ารักมากครับ
ครับ
ย้ายรถทั้งร้านนะครับเพื่อให้คนอื่นเขามานั่งกินเหล้านะครับเป็นคนที่น่ารักมากนะครับ
ครับ ครับผม
ส่วนนี้พี่โอมดีคานะครับผมเป็นขายรถเหมือนกันอันนี้ผมคู่กันส่วนนี้พิธีกรบ้ากามที่สุดในปี
ครับ ครับ
2564 ครับ
มันรู้ล็อกพอดีอ่ะ
เหมือนรู้ล็อกก็ดีเลย
เหมือนเตรียมมาแล้วอ่ะ
ทุกเลย
ไม่ต้องไปพูดดิไม่ต้องไปบอก
อ๋อโทษที
ไม่ต้องไปบอกเขา
วันนี้ผมอยากสัมภาษณ์ว่า
ครับ
ทุกคนยินดีกับพี่บอยยังไงบ้างครับความสำเร็จนี้
เอาจริงๆนะไม่ได้ยินดีนะเอาวันนี้คนที่มา
ไม่แดกแล้ว
คนเขารอวันที่บอดไม่ไหวทั้งนั้น ไม่มี
ไม่สิยินดีก่อนดิยินดีก่อน
ไม่เอาคนที่มาถามจริงหน้าแต่ละคนไม่มีใครเขายินดีหรอก
ยังไงเขาทำหน้ายังไง
พี่บอยเขาคนเกลียดเยอะขนาดเนี้ย
ไม่คนรักเยอะสิ
คนเกลียดเยอะ
อ่ะเขาทำหน้ายังไงอ่ะ
อย่างพี่แชมป์เขาอย่างพี่แชมป์ที่วันนี้จัดให้พี่บอยอ่ะเขาก็ไม่ได้ยินดีด้วยนะเขาแค่แบบว่า
เฮียอย่างแรงกูเนี่ย
ถ้าวันที่บอดไม่ไหวอ่ะเขาจะสะใจสุดเลย เอาเหี้ยมาร้าน
โยนเหี้ยให้กูอีก
เอาจริงไม่ได้ผมว่าไม่ได้ยินดีนะ
เฮ้ย
ทุกคนรอว่าเอ้ยรถพี่บอยสวยเว้ยเดี๋ยวรอช้อน
ผมว่าเวลาถามใครแล้วใครบอกว่ายินดีอ่ะแม่งตอแหลทั้งนั้น
รอผ่อนไม่ไหวเดียว
ใครจะไปอยากให้ใครได้ดีวะถามจริง
เอาไอ้เฮียนี่คิด
จากใจกูนะคนตัดอะยากแล้ว จะตัดไอ้เหี้ยนี่ออกช่วงไหนได้บ้าง
ไม่ต้องตัดเข้าไปเลย
ตัดต่อตัดเข้าไปเลย
ยินดี
จะ dead air ไง
ยินดียินดียินดี
ครับ
ก็วันนี้เดี๋ยวเรามีวงดนตรีมีพี่บอลเชิญยิ้มมาเล่นด้วยแล้วก็
พี่บอลมาด้วยเหรอ
มาพี่บอลมาร้องมาตอน
อ๋อเยี่ยมเลย
2-3 ทุ่มแล้วก็
ครับ
มาพี่ต้อยแล้วผมก็เล่นต่อพี่บอลตอนดึก
อ๋อพี่ต้อยไตรภพปะฮะ
ใช่
นัดต่อย
ไหน
อ๋อขอโทษที
ต่อยเฮียไต่
โอเคขอบคุณพี่แชมป์พี่โอมแล้วก็พี่เบนซ์นะครับผม เป็นไงบ้างครับวันนี้กับงานเปิดตัวรถคันใหม่ Lambo Huracan ของพี่บอยครับผมบรรยากาศที่สนุกไหมถ้าอยากให้เจฟไปไหนทำอะไรกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามไว้นะผมเดี๋ยวผมจะพาไปทัวร์ในสไตล์ผม รถสวยๆ สนุกสนุกสไตล์เจฟฟี่ฝากกด Subscribe และเป็นกำลังใจให้เจฟฟี่ด้วยผมเดี๋ยวไปเจอกันหน่อยในคลิปต่อไปกระทืบไลค์รัวๆไป